ตั้งสติใหญ่ขึ้นมีเมียมีผัวพี่มิวมักพี่มิวสุภสิทธิ์แม่นบ่
บอยว่า
ซันดิว ซันดิวมักเบิ่งซีรีส์อะเนาะ
เจ้าละมึงเจ้าได้หลายร้อยกี่คน
อย่า รักเบิ่งซีรีส์วาย
เอาเอาหวังก็อยาก หวังก็อยากอยากอยากว่าคือไร
ใหญ่ขึ้นสิมีเมียสิมีผัว ฮะ ตั้งสติใหญ่ขึ้นมีเมียมีผัว
แต่มึงที่เหลือว่าเจ้าใส่ได้แบบนี้ก็
ความจริงตอบตามความจริง
คน
เบิ่งอีหยัง YouTube เบิ่งอีหยังทุกมื้อทุกเว็น
การ์ตูน
การ์ตูนคือเบิ่งซีรีส์ ป้าเคยเบิ่งซีรีส์
เจ้า บอกว่าตัว
ดิวเบิ่งซีรีส์วายแม่นบ่
บอ
ตอบ yes or no
No เจ้าก็ดอก
เบิ่งอีหยังเบิ่งอีหยัง ทุกมื้อเบิ่งอีหยัง
เกม เจ้าตัวเลยพ่อเลยว่ายังไง
ใส่ว่ามักพี่มิวมักพี่มิวสุภสิทธิ์แม่นบ่
เจ้าน่ะ บอยว่าถ้าจะบอกต้องบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องเจ้าบ่ต้อง
แน่ใจ
แน่ใจ
ซันดิวเธอดูอะไร
ยังว่าดูเกมเขาเล่นเกม
ใช่เหรอ
ใช่ดูดีๆเลยสิ
จริงเหรอ
จริง
ใช่ดูหนังอยู่เหรอ
เหียงว่ามึงไกลๆที่ละสัตว์ ป๊าป๊ามึงไกลๆเลยเจ้าตายก็อยู่ดีเลย
เธอว่าป้าใส่ร้ายป้ายสีเธอเรื่องอะไรนะ
ฮะ
เธอว่าป้าใส่ร้ายป้ายสีเธอเรื่องอะไรนะ
โอ้ ตัวว่าจะใช่อ่ะ
เธอว่าป้าใส่ร้ายป้ายสี
ดูซีรีส์วายจบ
ดูซีรีส์วายเธอดูจริงไหม
ฮะ
เธอดูจริงไหม
ไม่
เธอชอบดูใช่ไหม
ใช่
<laughs> ดูอีกไหม
โอ้ ไม่ได้มึงเลย
เธอชอบพี่มิวไม่ใช่เหรอ เนี่ย